วันนี้เราจะมาตัดเข้าป่ามาตัดไม้ขายดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้อะไร อ้าว สวัสดีลุง อ๋อ สวัสดี วันนี้ลุงมีปลาหายากมาขายอะ อะไรละลุง ปลาหายากเหรอ ราคากี่บาทอะลุง อ๋อ แค่ 1 ดอลลาร์เองนะหนุ่ม ซื้อไหมหนุ่ม โอ้ ผมมีเศษเงินอยู่พอดีเลยอะ เดี๋ยวผมจ่าย จ่ายตรงไหนลุง จ่ายหีบฝั่งนี้เลย ได้ลุง ได้ลุง เออ อ้าว แล้วลุง เวลาจะบอกด้วยแหละ เนี่ย เอาปลาไปแล้วก็กินต่อหน้าให้ลุงดูหน่อยสิ ได้เลยครับลุง โอ้ ทำไมรสชาติของปลามันมึนอย่างนี้ เออ โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย มึนหัวไปหมดแล้ว อ้าว ลุง เออ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย ไอ้หนู เอ็งมาเอาวงจรเรดสโตนจากลุงซะ เออ วงจรเรดสโตน ลุงจะให้ผมทำอะไรเนี่ย หยิบเถอะ เออ นี่ ลุงเอากระเป๋ามาให้แล้ว หาเรดสโตนเอาเองแล้วกัน เออ แล้วลุงจะให้ผมทำอะไรเนี่ย ไปต่อเครื่องนั่นให้ติดก็ เออ ได้ เออ แต่ แล้วก็ไปนั่งเจ้าเครื่องนั่น งั้นจะฆ่าแก เออ ครับ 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 ลุง ครับ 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 ผมทำตามก็ได้ ทำตามก็ได้ โอ้ ลุงเอาจริงดิ ทำไม่ได้ฆ่าแก โอ้ย โดนตบไปด้วย อ้า อ้า จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็โดนเครื่องนั่นตอกตายอย่างน่าสงสาร